สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคืนหลอนตำนานลับนะครับค่ำคืนนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวที่ได้รับมาจากผู้ฟังทางบ้านของเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ผมขนลุกตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้อ่านเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของคนคนหนึ่งที่มีต่อหน้าที่การงานของตัวเอง แม้ว่าจะถึงวันสุดท้ายแล้วก็ตาม ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าลุงสมชายนะครับ เรื่องราวของลุงสมชายเนี่ยเกิดขึ้นในคืนสุดท้ายของเวรยามก่อนที่ลุงจะเกษียณอย่างเป็นทางการ ลุงสมชัยทำงานเป็นรปภให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ สถานที่ที่ลุงสมชายต้องเฝ้าเนี่ยไม่ใช่คอนโดหรูหรือโรงงานอุตสาหกรรมอะไรนะครับ แต่เป็นคลังเอกสารเก่าแก่ของบริษัท ซึ่งเอาไว้เก็บเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ของบริษัททั้งหมดตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเก่าๆ แผนผังอาคาร หรือแม้แต่ไดอารี่ของเจ้าของบริษัทคนแรก บรรยากาศของที่นี่จึงดูขลังและเต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตที่ถูกซ่อนเอาไว้ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา ลุงสมชายใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการเดินตรวจตราอยู่ในคลังแห่งนี้ ทุกซอกทุกมุมของคลังเอกสารแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของลุงเลยก็ว่าได้ ลุงรู้จักทุกรายละเอียดของที่นี่เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเสียงไม้ลั่นตามธรรมชาติ เสียงหนูวิ่ง หรือแม้แต่รอยแตกบนพื้น ลุงรู้หมดทุกอย่าง จนกระทั่งมาถึงคืนสุดท้ายก่อนเกษียณ ลุงสมชายก็ยังคงทำหน้าที่อย่างเต็มที่เหมือนทุกวัน แต่คืนนี้กลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม พอถึงช่วงเที่ยงคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คลังเอกสารแห่งนี้จะเงียบสงัดที่สุด ลุงสมชายก็เริ่มออกเดินตรวจตาตามปกติ แต่แล้วลุงก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่คุ้นเคย เสียงเหมือนกับมีใครบางคนกำลังเดินตามลุงอยู่ห่างๆ เสียงรองเท้าหนังที่กระทบกับพื้นไม้เก่าๆดัง ตึก ตึก เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ ลุงสมชายหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุดตาม พอเดินต่อ เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีก ลุงก็คิดในใจว่าอาจจะเป็นหูแหวว หรืออาจจะเป็นเพราะความเหงาที่ทำให้ลุงคิดไปเอง แต่แล้วในขณะที่ลุงกำลังเดินผ่านชั้นวางเอกสารเก่าแก่ชั้นหนึ่ง จู่ๆก็มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูของลุง สมชาย สมชาย เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครที่ลุงรู้จัก แต่เป็นเสียงที่ฟังดูแหบพร่าและมาจากไหนก็ไม่รู้ ลุงสมชายใจเต้นระรัว พยายามหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร มีเพียงความมืดและความเงียบที่เข้ามาแทนที่ ลุงก็คิดว่าสงสัยจะคิดไปเองจริงๆ อาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยและความตื่นเต้นที่จะได้เกษียณ ลุงก็เลยพยายามทำใจให้สบาย แล้วเดินตรวจตาต่อไป แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ลุงสมชายขนลุกซู่ไปทั้งตัวก็คือ จู่ๆเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่การเรียกชื่อ แต่เป็นคำพูดที่ฟังดูชัดเจนขึ้น อย่าไป ยังมีงานที่ต้องทำ ลุงสมชายยืนนิ่งอึ้งอยู่ตรงหน้าชั้นวางเอกสาร ดวงตาเพ่งมองไปที่เอกสารเก่าๆที่วางเรียงรายอยู่เบื้องหน้าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งกลัว สับสน และสงสัย ลุงใช้ไฟฉายส่องไปที่ชั้นวางเอกสารนั้นอย่างละเอียด แล้วสายตาของลุงก็ไปสะดุดกับแฟ้มเก่าๆแฟ้มหนึ่งที่ดูไม่เหมือนแฟ้มอื่นๆ มันดูเก่าแก่กว่าแฟ้มอื่นมาก มีใยแมงมุมปกคลุมอยู่หนาเตอะ และดูเหมือนจะไม่มีใครเคยแตะต้องมันมานานหลายสิบปีแล้ว ด้วยความอยากรู้ปนความกลัว ลุงสมชายก็ค่อยๆ เอื้อมมือไปหยิบแฟ้มนั้นออกมา ผัดฝุ่นที่เกาะอยู่จนฟุ้งกระจายไปในอากาศ ภายในแฟ้มนั้นมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือโบราณ บอกเล่าเรื่องราวของบันทึกความทรงจำของท่านประธานคนแรก ซึ่งเป็นบันทึกที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่จริง และในกระดาษแผ่นนั้นก็ยังบอกอีกว่า บันทึกดังกล่าวถูกซ่อนเอาไว้ในตู้เซฟลับที่อยู่หลังผนังอิฐของห้องทำงานเก่าของท่านประธาน ในขณะที่ลุงสมชายกำลังอ่านกระดาษแผ่นนั้นอยู่ จู่ๆอากาศรอบตัวของลุงก็เย็นยะเยือกขึ้นอย่างผิดปกติ ลุงสมชายเงยหน้าขึ้นมอง แล้วลุงก็เห็นเงาจางๆของชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าลุง ชายชราคนนั้นดูใจดีและยิ้มให้ลุงสมชายอย่างเป็นมิตร ลุงรู้ทันทีว่าชายชราตรงหน้าคือใคร ชายชราคนนั้นก็คือท่านประธานคนแรกของบริษัท ซึ่งเคยเป็นเจ้าของคลังเอกสารแห่งนี้ ชายชราคนนั้นไม่ได้พูดอะไร แต่ก็พยักหน้าให้ลุงสมชายเบาๆ เหมือนเป็นการขอบคุณ แล้วเงาของชายชราก็ค่อยๆ จางหายไปในอากาศ เหลือไว้เพียงความเงียบและแฟ้มเก่าๆที่อยู่ในมือของลุง ลุงรู้แล้วครับว่า งานที่ต้องทำในคืนสุดท้ายของลุงคืออะไร ลุงไม่รอช้า รีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งหัวหน้างานในตอนเช้า ซึ่งทางบริษัทก็รีบดำเนินการตรวจสอบทันที และผลที่ได้ก็คือ พวกเขาค้นพบบันทึกความทรงจำของท่านประธานคนแรกจริง ๆ ซึ่งบันทึกเล่มนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องราวส่วนตัว แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวการก่อตั้งบริษัทที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนทำให้บริษัทสามารถนำข้อมูลนี้ไปปรับปรุงและพัฒนาองค์กรต่อไปได้ พอเรื่องราวถูกเปิดเผย บันทึกความทรงจำของท่านประธานคนแรกก็ได้กลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าของบริษัท และทุกคนในบริษัทก็ยกย่องลุงสมชาย ในฐานะฮีโร่ที่ช่วยให้บริษัทได้ค้นพบประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง ลุงสมชายรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ที่ได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในวันสุดท้ายของการทำงาน แม้จะเกษียณแล้ว แต่ลุงก็ยังคงรู้สึกผูกพันกับคลังเอกสารแห่งนี้ไปตลอดกาล เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของลุงสมชาย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะรู้สึกทึ่งกับความผูกพันของลุงที่มีต่องานของตัวเองนะครับ เรื่องนี้ทำให้ผมได้คิดว่า บางครั้งการทำงานมันก็ไม่ได้เป็นเพียงการหาเลี้ยงชีพ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราสามารถสร้างคุณค่าและตำนานให้มันได้ แล้วสำหรับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ล่ะครับ เคยมีความรู้สึกผูกพันกับสถานที่ทำงาน หรือมีความรู้สึกว่ามีเพื่อนร่วมงานที่มองไม่เห็น มาคอยอยู่เป็นเพื่อนเหมือนลุงสมชายบ้างหรือเปล่าครับ ลองคอมเมนต์มาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยนะครับ สำหรับคืนหลอนตำนานลับในคืนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวลี้ลับในสัปดาห์หน้าสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ